การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเค ไปค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาออกออเดอร์ให้ได้ชมกัน ออเดอร์ละ 2,999 บาทเนาะ เป็นออเดอร์ที่ เลขสวยๆนะคะ ตอง9ข้างหลังเนาะ โอเค วันนี้เราจะออกจีบคว่ำจีบหงายเหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มเติมคือมีเทคนิคหลังจีบคว่ำจีบหงายมาออกออเดอร์ให้ได้ชมกันด้วยนะคะวันนี้นะ ถ้าเจอเดี๋ยวออกเลยเนาะ ออกออเดอร์ให้ได้ชมแล้วก็วิเคราะห์สดๆกันเลยนะ วันนี้ขอแค่ชนะ2ไม้ติดปิดงานแพ้2ไม้ติดปิดงาน ถ้า มีแดงขั้นอาจจะลัก 3-5 ออเดอร์นะทุกคนนะ โอเค เริ่มไล่หากันเลย วันนี้นะคะเราเปิด IQ ขึ้นมา4หน้าเนาะ หน้าละ9คู่นะ เดี๋ยวเราไล่หาประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้อยากให้เป็น confirm นะ ถ้าเขาลงมาแดงประมาณนี้ ขอแนวอันนี้ สัญญาณขึ้นแล้วทุกคน MACD เนี่ยไม่ขึ้นเลย นิดนึงลงมาให้เขาขึ้นแดงหน่อยนึง โอ้โห MACD ไม่ขึ้นทุกคน นิดนึง น่าจะได้ไหม แดงไม่ขึ้นเลย ปิ่มปิ่มซ้ายด้วยนะ โอ้ confirm แท่งไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะทุกคนนะ แต่น่าจะลงแหละนะคะ เพราะเพิ่งตัดแรกเนาะ แล้วก็ซื้อลงแท่งนี้ แต่ว่าที่เราลังเลเพราะอะไร เพราะว่า MACD 3 500 นะคะ ตรงแท่ง histogram ยังเป็นแท่งเขียวอยู่ นั่นบ่งบอกว่าแดงนี้ยังมีแรงไม่พอนะ มีโอกาสขึ้นเขียวอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็โอเคปล่อยไปก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวหาคู่ใหม่ เนี่ยถ้าปิดตันแบบนี้นะ มีโอกาส2ทางเลยค่ะทุกคนเนาะ เท่าที่สังเกตมานะคะ เทรดแท่งเดียวอะไรที่เสี่ยง เสี่ยงแล้วก็เลี่ยงนะคะ เลี่ยงในการออกออเดอร์เอา1แท่ง เทรดแค่1แท่งนะคะ ยิ่ง1นาทีนะ ค่อนข้างไวเนาะ ฉะนั้นแล้วก็พยายามดูเงื่อนไขให้ครบแล้วกันนะคะ เงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายมีอะไรบ้างนะคะ เงื่อนไขหลังจีบคว่ำจีบหงายมีอะไรบ้างเนาะ ก็ดูกันให้ครบนะ มา จุดนี้ถ้าย่อหน่อยนึงนะ เราจะกดซื้อลงนะ น่าจะลงมาต่อถึงเส้นกิจนี้ได้เลยนะ โอ้โห ไม่ย่อเลยทุกคน โอเคค่ะ เขาลงไปแล้ว ใครที่ยังไม่มีเทคนิคเข้าทำกำไรนะ ถ้าชอบหรือถูกจริตในการออกออเดอร์ของเราเนาะก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะ มีทั้งรูปแบบอีบุ๊กนะคะ มีคอร์สจองเรียนตัวต่อตัวได้ หรือจะเป็นคลิปสอนก็มีนะคะ ใครไม่อยากเสียตังค์ก็สามารถสมัครเนาะเพื่อที่จะรับอีบุ๊กฟรีได้นะคะ สมัครข้างล่างนี้ก็ภายใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามี อีบุ๊กเทคนิคเข้าทำกำไรนะคะ ชุดเดียวกันกับชุดเสียตังค์เลยเนาะ แต่ก็มีเงื่อนไขตามที่บอกคือต้องสมัครภายใต้ลิงก์นะคะ เพื่อแลกกับอีบุ๊กฟรีเนาะ ก็ถ้าใครอยากได้ฟรีก็ต้องทำตามเงื่อนไขนะ โอเค จุดนี้เขามีแก็บกระโดด ทำไมเราถึงออกออเดอร์นะทุกคน แต่ก็มีแนวใกล้นะ ก็เสี่ยงอยู่ แต่ว่าเรามองว่าเขาน่าจะวิ่งขึ้นนี่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเขามีช่องว่างเขาเปิดข้างบน นั่นแปลว่าตรงนี้จะเป็นแนวรับใหม่ทันที รอย่อลงมาชนรับนะคะ เราก็เลยกดซื้อขึ้น มาลุ้นกันออเดอร์นี้ สัญญาณ follow ออกแล้วด้วย แท่ง histogram เกิดเป็นแท่งสีเขียวเม็ดแรกแล้วด้วยนะ มาลุ้นกันค่ะ ค่า 12 26 9 กลางออก โอเค สวยเลยค่ะทุกคนนะ สัญญาณ follow ออกเนาะ แล้วก็มีช่องตรงนี้เขามีช่องว่างที่เขาเห็นไหมคะ จุดปิดของ confirm แทนที่เขาจะมาเปิดตรงจุดปิดนะคะ แต่เขากระโดดขึ้นไปข้างบนนั่นแปลว่าเขากระโดดข้ามแนวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับใหม่ทันที รอย่อกดซื้อขึ้น โอเค win ออเดอร์แรกนะ ไปต่อเลยค่ะ มาสวยนะ ออเดอร์แรก win นะคะทุกคน ไปต่อไปต่อ วันนี้เราขอแค่2ออเดอร์นะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เทรดแล้ว ถอนนะ ไม่แช่ด้วยค่ะทุกคน เอาแบบว่าเทรดออเดอร์ที่สบายใจเนาะ ยอมรับความเสี่ยงได้แค่นั้นพอ ลงยังลงยัง ลงไหมคะ โอ้โห ยังติดเส้น 50 อยู่เลยทุกคน และแนวตรงนี้ด้วย แต่เงื่อนไขอย่างอื่นได้หมดเลยนะ โอ้โห นี่ไงเขาวิ่งขึ้นไป ยังปิ่มๆที่ grid นะทุกคนนะ นี่เขาไปเปิดขึ้นบน grid อ่ะ ปล่อยเข้าไปก่อนทุกคน เขียว แท่งนี้ถ้าปิดเหนือกิจตรงนี้ก็มีโอกาสขึ้นแหละแต่ว่าถ้าคอนทิ้งไส้ก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะทุกคนนะ อันนี้เขาเป็นแนวอะไร เนี่ยเส้นสีม่วงเนี่ยค่ะเขาตีแนวเป็น2เส้นนั่นแปลว่าแนวตรงนี้น่าจะแข็งแรงนะคะเห็นไหมแท่งนี้โดนทุบลงมาเลยทั้งที่แท่ง confirm นะคะวิ่งทะลุ grid ไปแล้วเห็นไหม เส้นแนวรับแนวต้านของเราใช้ได้ดีเหมือนกันนะทุกคนนะ ใครดูรับต้านไม่เป็นนี่เอาสคริปต์ของโค้ชน้ำชาไปใช้นี่สบายเลยค่ะ มีแนวรับแนวต้านให้ด้วยรับต้านสามารถเปลี่ยนสีได้นะ สคริปต์ทุกตัวสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะทุกคนปรับสีได้ เพราะเขียนออกมาให้สามารถปรับสีได้เลยเนาะ เมื่อกี้เราเข้าเป็นจุด follow เนาะ รอบนี้พยายามจะหาจุด หลังจีบแล้วกัน จุดสวนนะถ้าเจอนะแต่ถ้าเจอจุดไหนก็ออกจุดนั้นละค่ะเราจะไม่เกี่ยงว่าจะต้องออกจุดไหนถ้าเจอจุดสวยๆเงื่อนไข เทคนิคของเราครบนะเราก็ออกเลย ทรงนี้แปลกๆนิดนึงนะ กระโดดลงมาขนาดนี้ คือยังไง เนี่ยตรงนี้แปลกอยู่นะทุกคน ดูว่าแท่งฮิสโตแกรมแท่งนี้จะเป็นสีอะไรนะ ทรงนี้น่าจะขึ้นแหละ volume ตรงนี้สูงเนาะ ถ้ากราฟแบบนี้ก็อาจจะปล่อยไปก่อนนะคะทุกคนเขามี grid ด้วย เส้น grid บางคนมองข้ามนะแต่ถ้าเทรดแท่งเดียวแนะนำเลยค่ะถ้าเจอ grid นะพยายามเลี่ยงในการออกออเดอร์ของเรานะแท่งออเดอร์ที่เราจะออกออเดอร์เนี่ยเราเทรดแท่งเดียวใช่ไหม มันไม่ควรที่จะอยู่ใกล้ grid เพราะอะไรโดน grid ปุ๊บนะส่วนมากใช้คำว่าส่วนมากแต่ไม่ใช่ทุกจุดทุกครั้งเสมอไปนะคะ ส่วนมากจะโดนดีดกลับเนาะอันนี้คือส่วนมากเท่าที่สังเกตนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้ลองไปสังเกตดูได้ค่ะถ้าใครได้เรื่องยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะทุกคนนะเม้นมาคุยกันค่ะแชร์ประสบการณ์กันในเรื่องของการสังเกตเห็นกราฟยังไงบ้างประมาณนี้นะคะ ก็อยากได้ออเดอร์นี้ ถ้า ขอย่อราคาที่กิจอะ จุดเปิดก็ได้ นิดนึงลงมาอีกนิดนึงขึ้นแน่นอนออเดอร์นี้ โอเค ราคาดีค่ะทุกคน ออเดอร์นี้มาลุ้นกันนะ ที่เราเห็น confirm นะ confirm เรามั่นใจมาก ออเดอร์นี้ต้องชนะ นี่ confirm ขึ้นไปปิดเหนือ grid แล้วนะ อย่างน้อยๆปิด ข้างบนได้ไหมลูก อย่าให้เสียหน้า MACD เป็นแท่งสีเขียวเม็ดแรกแล้วด้วยนะคะทุกคนนะ เขาจะติดอะไรอ่ะ ขอก่อนได้ไหมลูก ขึ้นไปขึ้นไป นิดเดียว ออเดอร์เดียว ออเดอร์เดียวนะ ขอร้อง <laughs> เนี่ย มันวิ่งวิ่งวิ่งให้ถึงม่วงก็ได้ปะ นิดเดียว นิดนึง เฮ้ย โอ้โห ทุกคน ข้อดีของการรอย่อนะคะ คิดว่าเขาจะวิ่งไปหาเส้นม่วงหรือไม่ก็เส้นน้ำเงินเลยนะคะทุกคน <laughs> ออเดอร์นี้คือคิดว่าเขาเห็นไหมคะ ขอบ KC ขอบบน ขอบบนเส้นม่วงนี้ ขอบล่างเส้นม่วงนี้นะคะ เฉียงขึ้นเรามองว่าเขาน่าจะขึ้นตาม trend line เส้น KC แล้วค่ะ โอ้โห ยังมีติดด้วยนะคะ ติดปิ่มๆ น่าจะแถวเนี้ย เนี่ย น่าจะจุดโซนเนี้ยนะคะ เห็นไหมคะ น่าจะติดโซนเนี้ยค่ะ เส้นขาวเนี่ย ก็คือเส้น grid เนาะ เราก็มองว่าเขาน่าจะปิดเหนือ grid ได้ทุกคนเห็นไหม เนื้อปิ่มไปละ เราคิดว่าเขาน่าจะวิ่งขึ้นตามเทรน มองย้อนหลังเป็น แท่งเขียวเรียงกัน 3 แท่ง volume 3 แท่งขึ้นไปเนาะ พักตัวไม่เกิน 3 แท่งเกิด แท่งสมบูรณ์ สัญญาณ follow MACD เม็ดแรกนะคะ MACD ค่านี้ฉีก เราก็มองว่าแท่งนี้จะขึ้นเขียวให้ได้ อย่างน้อยๆต้องเท่าเนื้อเทียนเก่าที่มันเคยเกิดค่ะ โอ้โห ข้อดีของการรอย่อ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า ข้อดีของการรอย่อเนาะ เราก็ชนะแล้วค่ะเนาะ ชนะ 2 ไม้ติดปิดงานค่ะ ไม่ไปต่อแน่นอน ยิ่งเจอออเดอร์ที่ใจวิววิวแบบนี้นะคะ ไม่ไปต่อเนาะทุกคน วันนี้ออเดอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไร แต่เราก็ปิดงานตามแผนของเราเนาะ ไม่ลากยาวนะ mindset การเทรดของโค้ชน้ำชาคือชนะ 2 ไม้ติดปิดงาน แพ้ 2 ไม้ติดปิดงาน พยายามจะไม่ลากนะคะ ทุกคนก็เทรดเพื่อใช้ชีวิต และเราจะไม่ใช้ชีวิตเพื่อเทรดทั้งวันนะ รีบเทรดรีบเลิก ไม่ใช่รีบเทรดสิ เทรดตามแผน ไม่เกิน 1 ชั่วโมงอะค่ะ ชนะ 2 ไม้ติดปิดงานเนาะ หรือถ้าแพ้ก็นั่นแหละ ลาก 3-5 ออเดอร์ แต่นั่งเทรดไม่เกินชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็อยู่รอดเท่าถึงทุกวันนี้นะคะ สามารถทำอาชีพนี้เลี้ยงชีพได้เนาะ อาชีพเทรดเดอร์ไม่ใช่อาชีพที่ง่ายนะทุกคนนะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งลงทุนจริง ลองเทรดเงิน demo ไปก่อนนะ แล้วก็หาท่าไม้ตายหรือเทคนิคเข้าทำกำไรที่แม่นยำก่อนเนาะ ฝึกเยอะๆค่ะ ใช้เทคนิคเดิมๆซ้ำๆ โอกาสที่คุณจะสามารถพัฒนาต่อยอดตัวเองได้จะมีค่อนข้างสูงมาก ฉะนั้นแล้วนะ อย่าเพิ่งลงทุนจริง ฝึก demo ท่าเดิมๆนะคะ แล้วก็ถ้า win rate 80% ขึ้นเมื่อไหร่นะ คุณค่อยมาวางแผนการลงทุนของคุณ และที่สำคัญวางแผน ดีๆ ไม่พอ คุณต้องมีแผนที่ดีไม่พอนะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่มันขาดไม่ได้ก็คือวินัย คุณต้องทำตามแผนให้ได้ นะคะ ทำอย่างมีวินัยค่ะ ทำแค่นี้ค่ะ คุณก็สามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาว ตลาดไบนารี่นะคะ เขา ส่วนมากก็คือในเรื่องของอารมณ์อะค่ะเนาะเขาจะกินกับคนที่อารมณ์เสีย เขาจะกินเงินนะ กับคนที่ ไม่มีสติ เขาจะชอบคนที่ เทรดทั้งวัน เขาจะชอบคนที่ ออกออเดอร์มั่ว เขาจะชอบคนที่ ไม่มีสมาธิในการเทรดแบบยิ่งเขาชอบคนที่แบบว่าทบไม้ ทบไม้ ทบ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 ไม้ ตลาดไบนารี่นะคะ เขาชอบคนประมาณประเภทนี้ ถ้านะคะ จริงๆเราไม่อยากให้เขาชอบเรานะ เนาะจริงไหมคะทุกคน อยากให้เขาชอบเรา อันไหนที่เขาชอบเรา นั่นคือจุดที่จะทำให้เราเสียตังค์ให้กับเขา ฉะนั้นแล้ว จุดไหนที่ทำแล้ว มันทำให้เรานะคะทำให้โบรกชอบเรา ก็พยายามอย่าทำให้เขาชอบเราทำให้เขาเกลียดเราดีกว่าเนาะเอาเงินจากเขามาค่ะ เราอย่าเอาเงินไปให้เขาโอเคไหมโอเคใครอยากเรียนรู้เทคนิคดีๆเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะคะสามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เนาะเดี๋ยววางไลน์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ หรือถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังไงนะก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามเพจ Facebook ของเราได้ที่เทรดเพจชื่อเพจเทรดง่ายๆ TikTok เทรดง่ายๆ กลุ่ม Facebook กลุ่มสาธารณะที่โค้ชสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแชร์ข้อมูลแชร์ความรู้ต่างๆให้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม Facebook ชื่อกลุ่มIQ Option เทรดง่ายๆ ก็มีลองเข้าไปติดตามดูกันได้นะโอเค วันนี้พอแค่นี้แหละนะคะ2ออเดอร์เสียวๆวิวๆสุดท้าย ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะเราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ